เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โมบิแชแนลวันนี้เรากลับอีกแล้วส่วนการรีแอคชั่นสกิ i ดีทอเ l ็ต EP ที่77แบบฟูลเอพิโซดของคุณดาวฟักบุญนั่นเองครับเมื่อวานนี้ตอนผมไลฟ์สดมีน้องๆหลายคนมากมาตามผมว่าช่วยทำรีแอคชั่นสกิ i ดีทอเ l ็ต ขอคุณเดะฟักบุ้มหน่อยวันนี้ผมจัดให้ตามคำขอนั่นเองครับความยาวรวมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ20กนาทีเลยผมจะขออนุญาตทุกคนนะเปิดซับไตเติ้ลแบบภาษาไทยจากช่องคุณเดะฟักบุ้มไปเลยจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการใ,ใส่ซับอยู่คบบําแปลมันอาจจะมีการผิดผิดเพี้ยนหน่อยก็เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่า EP ที่77แบบฟูไปโสดจะมีฉากลับอะไรเพริ่มเติมมาบ้างหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากดุกคนกดไลค์ฝากทุคกคกดแชร์ share, ใครยังใจ โมไป i ิ c ช anel กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับและถ้าเกิดทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลยมาทุกคนเรามาดู EP รวมของคุณบูมกัน The Fuck Boom ภูมิใจเสนออืเสียงยาก่าับพันธุิดโอ้เริ่มด้วยฉากใหม่เลยกองทัพพวกแคม่าแมนแล้วก็พวกสกิมมิททอเลตตอนนี้คือแบบว่าร่วมมือกันแบบจริงจังแล้วนะ โอ้มาเยอะมากนะไม่รู้ว่าทานใครเฮ้ยโอ้เพื่อนของพวกคุณคุณไม่คิดจะช่วยพวกเขาเลยหรือ,อยังไงหากไม่มีการช่วยเหลือจากพวกเราพวกเขาก็จะตายกันหมดนะ Now, <live S 2> เอาละไอ้น้องชายฐานของนายก็คือสายของเราไอ้โง่ ทำไมจะเป็นพันธมิตรกับพวกสกิบิลีทอยเลนเราสิ้นหวังขนาดนั้นเลยเหรอนี่เป็นสิ่งจำเป็นผ่าพวกเราต้องการมีชีวิตรอดเราต้องนั่นพบกับผู้นำที่ต่อตัวกับพวกเขาเอาไว้นนเขารู้อะไรบางอย่างที่อาจจะสามารถช่วยพวกเราได้สิ่งเดียวที่กำลังจัดการขึ้นก็คือศพของพวกเขาแล้วนายจะเชื่อใจเขาได้บ้างน้อยขนาดไหนหลังจากการล้างของพันพวกนี้ นี่คือฉากใหม่กันเลยเนาะโดยที่ออนแอร์ที่สุดวัดล้างกอมกำลังทั้งหมดพวกเขาจะฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางแล้วนายคิดว่าจะมีทางเลือกอีกอย่างนั้นเหรอโอ้มายกอดเหมือนเป็นใครสักคนหนึ่ง โอแอสโตเหรอเราเฮ้ยเชตโตมีพวกซาบุไรแมนด้วยหรอเอาว่ะนักรบซาบุไรเขาเรียกอะไรอะเคนจินเหรอหรือยังไงวะนี่ไม่เหมือนวิกกอรอตกต่อไปเฮ้ย ข้อได้เปรียบของเราคือการอยู่ใต้ดินทุกอย่างเป็นความลับเราต้องระมัดระวังและเ่อนไวอย,ย่างช้าหากพวกเขาพบเราเข้าถึงเทคโนโลยีของเรานี่อาจจะเป็นจุดจบของโลกก็เป็นไปได้โอ้โหนี่คือความลับทั้งหมดเหรอโลกของเราได้สิ้นสุดลงไปแล้วอันนี้ผมจะใช้แปลซับไตเติ้ลไทยของคุณบูมเลยนะแปลจากอิงเป็นไทยนะครับ ำเนี่ยอาจจะต้องมาเรียบเรียงในภาษาผู้อีกนิดนึงโอ้โ oh, หอย่างเท่เอาะอะำลังผมกำลังไปเพียงพอพวกเขาสู่เสียคำแดนะนำไปสู่ความตายที่ใกล้ผขมาพวกเราก็อย่คาคงอยู่ต่อไปและพวกเขาและดูพวกเขาตายต้องเสียสล,ละเพื่อให้บรรลุความก้าวหน้า ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าจะมาเสียใจที่หลังแ,และเป็นคนโง่เหมือนทางด้านของไาทาตทีวีแมนจะไม่ค่อยเห็นด้วยหรือเปล่าไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยคนพูดกังพูดอยู่ที่กองทัพเรือของเขาตลอดพวกเขาจะมาแค่ให้เวลาพวกเขาตอนที่ที่นายออกไปพวกมันจะส่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมาปะทะกับนายมันเป็นแผงกับพวกอารีอรันเหรอนี่ไง นั่นคือแผนของฉันก็คือการส่งของไททันทีแมนออกไปทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปนับตั้งแต่วันนี้เอาเว้ยเปิดถั่วมาก็แบบมีฉากที่น่าสุดใจแล้วทุกคนมันก็มีฉากเก่ากับฉากใหม่ผสมปนเปกันไปนะอันนี้เป็นฉากเก่าผมจำไม่ได้แล้วอีพีที่เท่าไหร่ใครรู้คอมเมนต์บอกได้เย็บเอาไว้ดูกันแบบยาวๆนะยี่สิบกว่านาทีทุกคน ฉากนี้เหมือนจะต้องเจอกับพวกแอสโตรหรือเปล่าไม่ชัวร์แล้วจำไม่ได้มันนานมากแล้วอ๋อ,อนี่ไงดานโบที่เจอคนแล้วก็อี้ลอยได้ไหลายคนบอกก็อีคือข่าันใหม่ผมว่าไม่รู้อ่ะมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าอันนี้ก็คิดส่วนตัวนะอย่ายิงพวกเราไม่ใช่ศัตรู ประมาณว่าจะช่วยพวกเขาไปยัที่ที่ปลอดภัยได้หรือเปล่าไหน,นไม่เห็นหรืองไงว่าโบสถ์เนี่ยกำลังถูกเผาไหม้เอาแล้วมันมาแล้วคือเอสโต่กับพวกคอยเหล็กมันหน้าตาคล้ายๆนะบางทีก็แย่ถ้าไม่ออกกันแต่เอสโต่เหมือนจะมีพวกพวกิวัฒนาการแบบเจ๋งกว่าอะไรเงี้ยเรียบร้อยไม่รอด แล้วพวกจีสควอดก็จะเข้ามาอ่ะผมสปอยไม่ได้ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมจะไม่พูดผมจะไม่พูดอะไรที่ผมรู้ละขอโทษขอโทษผมจะมีแอสโตรอยู่อีกนะเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปแต่หลังๆคุณปูสภาพสวจอุ้ยตาแล้วนี่ไม่ได้โล่พัดหน้านี u u uh h, ่ค you no ือตุยนะแล้วโล่พัดหน้ามันแข็งแกร่งมากนะคือการดับไอเดจจอนของพวกแอสโตรได้ประมาณหนึ่งยิงพิมใจหรอ เอาดาบปลาหัวตาตอนแรกอะผมคิดว่าพวกนี้มันคือพวกบิวแทนนะแต่หลายคนบอกว่ามันชื่อว่า G ีสปอรตเท่นะบอนนี่ไอ้หนุ่มจะแว่นเลยเบนหน่อยไม่ล่ะแต่ว่า เขาหมายมาทำอย่งงางนั้นแหะเจ้าโง่เนี่ยเราเพิ่งช่วยเขามาทแท้ๆเลยนะใจเย็นะนะพวกเราไม่ได้มาร,รา้ายพวกเราคือเพื่อนกันแลน้วนะตอนนี้เอากล้วยไปกินแก <c oughs> <c oughs> ไม่ได้มีทางเลือกไย ยานร่มทหารมันก็เป็นแบบกู่โจ้เชอย่างทีฝรังดีเจดีเจมาบอกอุ้ยเทมาล่าสไตยเดอร์เหรอใช่ไหมตัดหัวข่าไปหนึ่งดอกดีเจแบบ โย่หัวนีว่ไงสไลเดอร์แคปตาร่าเหมือนพวกเหมือนขาเหมือนพลาสติกเลยขาคล้ายๆพวกพลสิกหล่อ,อไรเนี่ยวูบเรียบร้อยปาไปเกนเนตเลยหีเอากล้วยไหมเยี่ยมเลยพี่สุดท้ายก็ต้องร่วมมือกันไปลุยกันเลย คือเล้่ไม่ได้พวกจีสควอ้ยก็ได้ตุยนะพีโอเวียผมว่าพวกแอสต่ะร่างกายมันเท่ดีนะร่างกายมันดูแบบว่าอวกาศโอ้ยปลาบนอย่ากระเบื้อแรงบอกเลยว่าล้มแบบทิกแท็กโทยิ้มพิมใจแทบเล็ต นี่เป็นหน่วยพิเศษของทางรัฐบาลนะครับคือวิวัฒน์มันเยอะมากอะ่ะพวกเอสโซดีเจโอ้ยโซนิกเวฟเอา่ะมึงคงพลังของพวกลำโพงนำมาประยุกต์ก็คือต่างฝ่ายต่างเรียนแบบต่างแบบพัฒแบบนานไปเรื่อยมาละ ไอตัวนี้เราจะเรียกว่าอะไรดีอะตัวเนี้ยตัวเนี้ยบิกคาปาลาแมนเหรอจะเ,เป็นร่างดำนะแบ็คคาปาลาแมนก็ไม่ได้บิกแบ็คคาปาลาแมนเราจะเรียกเขาว่าอะไรดีทุกคนเขาเป็นชื่อหรือเปล่าโอ้ยโดนรุมคนเยอะมาวะ่ะยิงพลังแม่เหล็กยิงอัดไปดึง ตัวนี้ไม,ม่มีโพั้าน้าหรอโอ้มีมีโพั้าน้าอยู่เอาวะกำลังเสริมนี่มาแล้วพวกกระตา а แมนมาอย่างเยอะอู้อ๋อคิริโตะคิริโตะวูแมนแต่ผมว,ว่าราผู้หญิงมันสวยว่ะทุกคน ไม่มีแล้วแหละคิดตรผู้ชายอะ่ะกองกำลังนี้ก็เปิดแบบจะได้พวกแบบการพัฒนาพวกอาวุธอาวุธมาเพิ่มเยอะนะต่างจากช่วงแรกๆเยอะมากอะมาเว้ยอย่างเท่คือถ้าได้ของไม้ดูซ่วมก็คือแบบเพลี่ยนไปแบบดูแบบโหดขึ้นนะ คือตัวละครนี้เคยจากที่เราเคยรู้ก็คือเขาเคยเป็นคนมาก่อนใช่ไหมไปลุยกันต่อสงครามนี้ยังอีกยาวไกลลุ่มเอสโตยักระหนักเอเวอเจอร์อย่างเดือด เอาว่ะืูท่ารกระโดดเปลี่ยนโหมดยิงโอ้โหเป็นกระสุนิีตาตัวโคตรเจ๋งตอนนี้เหมือนว่าพวกอารีอันกับพวกทอยเลตจะพอสู้กับเอสโตได้แล้วบ้างแล้วนะดีไงตัวใหญ่มันมาแล้วอาจจะต้องดึงตัวใหญ่มาช่วย มาดูความกล้าของแบคคาราบูแมนบอกเลยว,ว่าไม่เคยกลัวเหมือนคิริโตเป๊ะมาเด้ชดเชอู้ทีวีมาช่วยไว้ก่อนก็คือถ้าเกิดช่วยถ้าเกิดสู้อะคือตุยแน่ไม่น่ารอดเฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าตัวนี้กูด,ดัดหน้า ไม่ไม่ไม่มันคือด้านหลังเอาโอยเอาโอยเอาโอยแล้วคือแข่ด้วยเมือนของพวกแอสโตอะเชิดคือตัวเล็กกว่าเยอะแต่ว่ากำลังคนมันเยอะกว่าไงมาแล้วไททันทีวีแมนแกแหละมันต้องเจอค่อดิเอาวะเอาเว้ย โอ้ยครับหัวเอสโตรู้ว่าหมาพิจูหานี่หัวขาดไปหนึ่งแต่คือแบบเอสโตมันก็ไม่ได้มีน้อยนะแล้วปืนโคตรใหญ่ปืนแม่งจัใหญ่ จอแตแออแกแล้วนึงอาดีดีจอแหกไปแล้วก็ได้พวกคาร์ล่าถอยทับไปก่อนนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเซนตาทีแมนจะจัดก,การเองอแต่คือก็บาดเจ็บหักอยู่นะแต่อย่าลืมนะว่าเซนตาขอร์เซนตาทีแมนเขาสามารถถอดแบบจอแต่ละจอได้ด้วยโุ้ยนี่แบบ เหมือนจะพีชีพอ่ะเป็นต่อขาดเป็นพีคือตอนเนี้ยถ้าไม่เกิดถ้าเกิดไปใช้แต่ดันดินแบงแบงคือตุยไปแล้วมาว่ะไปล่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งหาดีนิชุบชุบชุบ ปีนก็ตายจะคายก็คงไม่รอดแล้วอะไรแบบเนี้ยเรียบร้อยหน้าแหกไปหนึ่งทุกคนูคืออาการหนักมากอะรีบถอยทอปออกไปมาวะอันนี้คือตัวละครใหม่ไม่รู้จะต้องเรียกเขาว่ายังไงดี แล้วคือเคลื่อนไหวแบบความเร็วแสงไม่มีใครที่เจ๋งของพวกแกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้มาแล้วจักรนอตไหมใช่หรือเปล่าทุกคนโอ้สบายดีไม่น่าจะรอดดูดำหน้าดิดูดำหน้าซักก่อนเอาไว้ ยังไงก็ต้องสู้มันหนีไม่ได้แล้วสินะคือถ้าแบบว่าร่างแบบสม,มูทสม,มูทอาจจะมองอยัางพอสู้ได้แต่ตอนตอน,ตอนนี้ก็บาดเจ็บหนักมากอะ่ะลุกยิงแท้ไม่ไหวแล้วเนี่ยหนีขพุพรันมันเป็นท่าไม่ตาย ิ้มพริมใจแต่แปลกนะว่าพีโอวียังไม่ถอยไปไหนนะยังบันทึกเหตุการณ์ไว้อยู <S <S เอ่เอาวะเอาวะรอบนี้คือแบบสู้ก็จะตายกันปเปนะ็นข้าวเนี่ยหนักมากแล้วมันก็จะดึงดาวออกมาใช่ไหมสลับอาวุธกันพี่จะโนแบบนี้ก็ไม่ได้หรือเปล่าเอาเรื่องจัด เอาวะอุ้ยเราเริ่มจอช็อตไปแล้วเอาไหดูหน้ายิ้มก็สิเหมือนจะหนีเหมือนจะหน,หน,หนียังไงพี่อย่าชะล่าใจไปเชียว บอกแล้วว่าอย่าชะล่าใจไปเชียวทำไมรู้สึกว,ว่าไปท่าที่วิแมนเวลาจะวัดความช้าเหลือเกินทุกคนรู้ว่ามันบานเดเจ็บวะอิ่งอย่าบอกว่าตัดแขนเอาเอาปืนคืนมาแล้วเอาดาบแกคืนไป <c oughs> แมงตกกะบาดซ้ำอีก <c oughs> <c oughs> อย่าลืมว <c oughs> กข้าถอดหัวได้อุ้ยแต่แอสโตม,สมันก็แบบแข่งอะไรมาถูกไหมโอ้มันจะบาดเจ็บทุกคนเอาแล้วไงอาจจะต้องรอกำลังเสริมใ,ใต้พื้นพิภพมาว่ะมาแล้ว

ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะไททัสทีวีแมนฮยะฮะฮะฮะะนทีแมนฉันอ,นอยู่นี่อะไรกันจะโขนทลายย คือนางใส่หมวกอะไรอะ่ะใส่หมวกของเหมือนพวกแอสโซเหรอเอาวะก็มาดูทาานที่แล้วมันจะจบแค่ทางดานของทีแมนผูกมาหรืเอ,หอเปล่าวมาอ้แต่ตัวสู้กันได้นะแล้วผมคิดว่าทีแมนก็น่าจะน่าจะวัดมาเยอะอ่ะ ขอดูอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์่ลยไหมจีแม <G> ็ก <Man> ไม่เหมือนพวกทักวรอยศ์เขาเคยอยู่พวกแอสโตมาก่อนเอากล้วยไปกินหนึ่งดอกอันนี้แชมเรล่าอะไรอ่ะมังไม่หมดดีกว่าแอสโตนี่มันเยอะจริงนะโอ้โหดูเทเดนซีวีแบ,บน เฉากจบอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม EP ที่77 Class 4แปลว,ว่าฉากต่อยนี้น่าจะเป็นฉากเสริมแล้วใช่ไหมโอ้ยคือยับเยินมากอะ่ะดูตัวนายเขาสินายตอกาตัว,าตวยาเจนก็เอาตัวยำให้นายทำไม ล็อกดอประตูมันไม่ปิดทำไมประตูมันไม่ปิดโอ้ oh มายกอดแอสโตรคือพบุกัปยึดหาเลยเหรอเอาแล้วไงประตูว้าของไททัาทีวีแมนมันไม่ได้ถูกปิดเว้ทุกคนมันไม่นฆาจดุดในตำนาพวกนท้นะโอ้ย oh ิ้จะหนีไปไหนล่ะจงโ่งานเข้าแล้วไง ทำไมรอบนี้รู้สึกว่าเทนนิสแมนมันไม่รอบคอบเลยวะรู้วพลังมันพลังมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สมบูรณ์แบบต้วตอนนี้ฐานทัพอีวีก็โดนพบเจอแล้วด้วยบันไล,ล่ละทีเนี้ยโอ้ไมกพอดตอนนี้ทีวีเือนจะถูกเปลี่ยนไปเป็นทางหน่อกัวทีวีตัวใหม่นะที่วแบบทีของเลฟี่แขกเอาแล้วไงงานเข้าละ แล้วส่วนใหญ่ที่อยู่ในฐานทัพเนี่ยน่าจะเป็นพวก,พวกนักวิทยาศาสตร์ส,ส่วนใหญ่ด้วยนะาง,งานเข้าแล้วอันนี้การเข้าของแท้คืออะไรอะ่ะข <4 13. S 1> อติดตามพามันอเอ้ยงานเข้าของทีวเเบตอย่างแท้จริง สีน่นาฬิกาจะบอกของแมนโหนี่ไงมันจะของแมนแต่ว่าเป็นอุปกรณ์จากของพี่พบที่ต้องเข้ามาทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนพวกเอสโซวะโอ้มาย๊กอดคือมันรู้จุดซ่อนของพวกอเออลียนหมดแล้วใช่ไหมโอ้โ oh ห oh. างานเข้าที่แท้ทูยังไง่าบอกว่าจบนะนักวิทยาศาสตร์ได้เป็นหัวกล้องเฮ้ยไม่ใช่คุณบูหรอ หรือคนนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังวะยังไงสิเวสองคือตัวเนี้ยยับเยินฐานทัพของพวกทีวีแมน แล้วไป้ดัดยูแมนแม่โดนจับตัวมาและโดนเอาแทะเครียดเนี่ยนะแก <Okay, S 1> ชอบความเจ็บปวดแค่ไหนกันเชียวก็ใช้เวลามากกว่านั้นที่จะทำให้ฉันบาดเจ็บหรือเจ็บปวดได้นี่มันแค่จุดเริ่มตน้นดัดเชียด เขาไม่ได้แก,ก,าก,ากาเปนกำลางใจของนะจะดึงออกมาเหรอเดี๋บอกว่าด้วยการสิงล่างนะเดี๋บอกว่าแอสโตใช้วิวัฒนาการในการสึงล่างเหรอกลับไปอยู่ในจุดเริ่มต้นที่พวกสก,กิบิทอยเลยเคยทำไว้นะรับชัยเจ้านายคนใหม่ของแกซะโอ้มายกอนใครท่านทีวีแมนกลายเป็นพวกของเอสโตไปแล้ว เล่าออฟไลน์งานเข้าของแท้อันเนี้ยจริงๆทุกคนนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของพวกส่งครามแอสโตกับพวกพัธมิตรแล้วก็พวกสกิบีทอยล์เลยนะทำไมคลาลลาออฟไลน์นานจังอ๋จบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับสกิม i ิ i ดีทอยเ e ตอีีที่77แบบฟูลพิโซโดจากช่องคุณ t ด e f ฟักบูครับก็ต้องบอกเลยว่ามีการเพิ่มฉากลับเข้ามาในช่วงต้นคลิปและก็ช่วงถ้ายคลิปนั่นเองมีการเดินเนื้อเรื่องมากมายมีการเฉลยปมต่างๆอีกเพียบเลยนั่นเองครับผมซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมนะ ว่าทั้งหน้าของเนเรื่องของคุณบูมจะเดินยังไงกันต่อใน EP ีที่7-8ก็คือทั้งหน้าของไททันทวีแมนถูกดึงไปเป็นพวกของแอสโตรทอยเลตเรียบร้อยแล้วครับก็จะทำให้พวกแอสโตรเนี่ยมีความแข่งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมส่วนทั้งหน้าของกลุ่มอาริอันกับทั้งหน้าของตัวสกิฟิีทอยเลตเนี่ยก็ต้องมั่นว่าจะ มีการต่อกอรยังไงนั่นเองนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่ได้สรุปเนื้อเรื่องอะไรมากมายครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรสามารถคอมเมนต์หรือว่ารีมาร์คให้ผมในคอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะครับผมคลิปนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงเพราะคิปบรรยาอยู่แล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบายบายสวัสดีครับ